กินแกงหน่อไม้ใส่กะทิกันดีกว่า ใส่เนื้ออะไร เนื้อไก่หรือเปล่า ดูสิ เนื้อไก่หรือเนื้อหมู โอ้ เนื้อไก่ ป้าที่เป็นหมอเขามาให้ ไม่ใช่หมอ เขาเป็นอะไร คลินิกอะ ทำงานคลินิกอะ หมออนามัย แกงหน่อไม้ดองใส่ไข่ ใส่ไก่ อร่อยมาก โหดมาก โอ้โห เขาบอกว่า เวลาเรากินเผ็ดมากๆ ห้ามกินหน่อไม้ดองไปด้วย มันเหมือนมันชนกันฮะ มันจะแรงกว่าเดิม มันน่าจะร้อนท้องกว่าเดิมอะ หน่อไม้ดองกับเผ็ดเยอะๆ อะไรประมาณเนี้ย นี่ อื้อหือ อร่อย